สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ วันนี้เรามาดู จุดกวดขันวินัยจราจรนะครับ วันนี้วันที่ 17 ธันวาคม 2567 นะครับ เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับ เรามาดูการกวดขันวินัยจราจรนะครับ เป็นของสน.บางเขนนะครับ บางเขน บริเวณนะครับทางโค้งเห็นไหม นี่คือบริเวณทางกลับรถนะครับ ที่การ จราจรสน.บางเขนนะครับ จะมาตั้งจุดตรวจอยู่บริเวณทางโค้งเห็นไหมครับ ขออนุญาตตั้งนะครับ นี่คือทางโค้งทางแยกนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่คือทางโค้งทางแยกครับเห็นไหม บริเวณนี้คือทางกลับรถนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณทางกลับรถ นี่ครับ นี่ครับการทำงานของเจ้าหน้าที่จราจรสน.บางเขนนะครับ ทางกลับรถนะครับ ทางเลี้ยวนะครับเห็นไหม จะเกิดให้อุบัติเหตุได้นะครับเพราะนี่คือทางโค้งนะเห็นไหม นี่คือบริเวณทางโค้งนะครับผู้ชมเห็นไหมครับ เลี้ยวมาเจอเลยครับกลับรถมาเจอเลยเห็นไหมบริเวณนี้ท่านจะยืนอยู่บริเวณนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ระเบียบคำสั่งครับ สี่แยกทางโค้ง สี่แยกทางโค้งครับห้ามครับห้าม ตั้งนะครับห้ามตั้งนะครับเป็นเกิดอุบัติเหตุได้นะทางโค้งทางกลับรถ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่คือการกวดขันวินัยจราจรครับช่วงบ่าย 2 โมง กว่าๆครับใกล้จะหมดเวลา เร่งด่วนนะครับช่วงนี้ นักเรียนกำลังเลิกนะครับช่วงนักเรียนกำลังเลิกเห็นไหมท่านผู้ชม เป็นจราจร บางเขนครับบางเขนท่านผู้ชม ดูภาพบรรยากาศไปนะครับ บริเวณใกล้กันกับรถนะครับบริเวณ ตรงนี้มุ่งหน้าไปสะพานใหม่นะครับเส้นนี้มุ่งหน้าไปสะพานใหม่นะ ทางนี้จะมุ่งหน้าไปสะพานใหม่เลี้ยวซ้ายนี่ไป หลักสี่นะครับ เห็นไหมสวัสดีสมาชิกครับ พอดีผ่านมาเจอแล้วก็มานำเสนอนะครับ นี่ครับ ระเบียบคำสั่งเขาก็มีอยู่ครับทางโค้งทางแยกครับเกิดที่อุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุ อันตรายได้แล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ คือการทำงานครับเป็นไงครับวิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่ เป็นสน.บางเขนนะครับบางเขน จราจรนะครับ บริเวณนี้ครับให้ดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่คือบริเวณ ครับ วงเวียนครับวงเวียนเนี่ยครับบริเวณวงเวียนบางเขนท่านผู้ชมไป เลี้ยวซ้ายนี่มาครับ มุ่งหน้าสะพานใหม่บริเวณนี้เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นหลักสี่มุ่งหน้าหลักสี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนู่นไปก็ไปสะพานใหม่อีกรอบหนึ่งตรงนู้นมุ่งหน้าหลักสี่มาบริเวณหลักสี่ นะครับ นี่คือทางโค้งครับวิธีการตั้งจุดตรวจขันวินัยจราจรครับ เห็นไหมครับแยกเห็นไหมบริเวณแยกครับผู้ชม นี่คือบริเวณแยกนะครับแยก นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องครับอย่าลืมนะครับ มาเส้นนี้นะครับหมวกกันน็อก ป้ายวงกลมนะครับ เกียร์ไม่พร้อมนะครับ ตอนนี้กวดขันวินัยจราจรครับ ช่วงนี้จับ2เวลานะครับ2เวลาครับ นะครับ ทีเราผ่านมาเจอเราก็นำเสนอครับนำเสนอไหมบริเวณนี้นะครับ โน่น ตรงนู้นมาก็เจอเลยครับโน่นเห็นไหมครับบริเวณนู้น บริเวณนี้คุณขาวแดงครับฝั่งนู้นเป็นขาวแดงหมดเลยนะบริเวณนู้นเห็นไหม เจ้าที่เก็บ10 นายได้ครับ เห็นไหมครับ เจ้าที่เยอะมากครับบริเวณนี้ท่านผู้ชม นะครับ นี่ประกาศครับ ตรงนี้เป็นเส้นกลับรถนะครับบริเวณกลับรถ มา นี่ครับ นะครับ เป็นของสน.บางเขนครับโรงเรียนบางเขนนะครับเห็นไหม ตรงนี้มีป้ายอย่างเดียวคือป้ายหยุดตรวจนะครับ ป้ายหยุดตรวจนะครับกล้อง วงจรปิดนะครับตรงนี้ไม่มีนะครับ นะครับบริเวณนี้ นะครับท่านผู้ชม แล้วเราพาไปดูข้ามฝั่งไปอีกฝั่งนึงครับข้ามฝั่งไปนะครับดูอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม เป็นการกวดขันหมวกกันน็อกครับหมวกกันน็อกนะครับ กวดขันดีครับแต่ก็คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะตรงนี้มันเป็นทางกลับรถนะครับทางกลับรถ ทางโค้งทางแยกนะครับบริเวณนี้เห็นไหมครับ เลี้ยวมาก็เจอเลยนะครับบริเวณนี้เห็นไหม นี่ครับ นี่คือหน้า ป้อมจราจรเลยครับป้อมจราจร จะมีป้ายอยู่บริเวณขวามือเห็นไหม ท่านประชาชนจะยืนอยู่บริเวณนี้เห็นไหมครับ แล้วเป็นทางโค้งนี่เห็นไหมครับบริเวณนี้คือ บริเวณบางเขนตรงนี้มุ่งหน้าไปสะพานใหม่นะครับเส้นนี้ นะครับ มุ่งหน้าไปสะพานใหม่ ตรงนี้มุ่งหน้ามาจาก เกษตรนะครับเกษตร รามอินทรานะครับวงเวียนมาก็ เจอเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ฝั่งนี้ครับเพราะฝั่งนี้จะล่มอยู่ใต้สะพานเพราะฝั่งนี้ ประชาชนใช้ถนนเยอะครับ นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปครับจ่ายตลาด ตรงนี้จะเยอะครับ นี่กระฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องครับดูไลฟ์สดอยู่ร้อนหลังนะครับ วงเวียนบางเขนครับอย่าลืมครับหมวกกันน็อกนะครับใส่ให้เรียบร้อยครับกระจก ป้ายวงกลมนะครับใส่ให้เรียบร้อยบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับใส่ให้เรียบร้อยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่กวดขันวินัยจราจรเก็บทุกวันเลยครับเก็บทุกวันนะผมบอกเลยนะครับ บริเวณนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ ส่วนมากจะเป็นนักศึกษานักเรียนเยอะครับนักเรียนเพราะเส้นนี้เป็นนักเรียนอยู่แล้วบริเวณนี้ นะบริเวณนี้คือโค้งครับเห็นไหม บริเวณนี้ก็คือทางเลี้ยวเห็นไหมครับบริเวณเลี้ยวเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นสองเลนนะครับตรงนี้จะเป็นก่อสร้างกำลังก่อสร้างทำทางอยู่ ตรงนี้ทางซ้ายครับเป็นทางซ้ายนะครับบริเวณนี้ให้ดู เลี้ยวมาก็เจอเลยตรงนี้จะเป็นขาวแดงครับบริเวณขาวแดงเห็นไหม เห็นไหมครับบริเวณนี้ ท่านจะยืนอยู่บริเวณนี้ครับโค้งนี่ ครับแล้วก็โค้งนู่นเห็นไหม ระเบียบครับระเบียบครับ สี่แยกทางโค้งทางแยกครับนู่นนะครับบริเวณนี้เราให้ดูครับ สองควรไหมครับสองควรไหมครับประชาชนตัดสินใจครับท่านผู้ชมดูนะครับ กวดขันดีครับแต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยครับคนใช้รถใช้ถนนนะครับ บริเวณข้ามแยกเนี่ยยืนเนี่ยแล้วก็ให้รถจอดเนี่ย จะเกิดให้อุบัติเหตุได้นะครับนี่เห็นไหม นะครับบริเวณนี้ นี่ครับ มีสองจุดเลยครับเดี๋ยวจุดนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่ง เริ่มจะเข้าไปดูอีกจุดหนึ่งคือจุดนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดูบริเวณนี้ครับหมดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รถเมล์ต้องเบรกขวาครับตรงนี้จะเป็นกรวยเห็นไหมบริเวณนี้ ดูให้ดูหลายๆมุมครับหลายๆมุมเห็นไหมครับ ทางโค้งลูกก็ทางโค้งครับหนูเห็นไหม ลูกก็ยืนทางโค้งครับหนูเห็นไหมครับอันตรายครับอันตรายบอกเลยครับ อันตรายมากครับเห็นไหมครับ นะครับนี่ก็คือทางโค้งครับ นี่คือก่อสร้างนะครับนี่ ฝั่งนี้ก่อสร้างครับกำลังก่อสร้างอยู่รถก็ติดอยู่แล้วครับบริเวณนี้เห็นไหม นะครับ นี่ครับดูการทำงานครับบริเวณ นะครับ โค้งมาเจอเลยครับโค้งมาเจอเลยนี่โค้งมาเจอเลย พูดง่ายครับตรงนี้จะเป็นทางกลับรถเยอะทางโค้งทาง นี่ครับ วงเวียนบางเขนครับวงเวียนบางเขนครับเป็นจราจรสน.บางเขนนะเส้นนี้นะครับ นะครับนี่ครับ เป็นการกวดขันวินัยจราจรครับกวดขันวินัยจราจรเห็นไหมครับ ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องครับอย่าลืมครับ หมวกกันน็อกนะครับหมวกกันน็อกใส่มาด้วยนะครับ2ใบนะครับใบเดียวไม่ผ่านนะมา2คนก็ใส่2ใบนะครับ อย่าลืมครับมา2คนใส่2ใบนะ กระจกให้พร้อมครับป้ายวงกลมนะครับตรงนี้ทุกวันนะครับ วันหนึ่งเก็บ2เวลานะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืม ใส่ไม้เรียบร้อยนะครับป้ายวงกลมครับ ที่ผ่านมาก็นำเสนอครับนำเสนอว่าเยี่ยมชมนะบริเวณนี้ เป็นของบางเขนครับบางเขนจราจรบางเขนนะครับ นะครับ ช่วงเวลาบ่าย 2จะบ่าย 3ครับช่วงนี้ครับเวลาจะ ประชาชนก็ ทยอยกลับบ้านครับนะครับ 14:49 น.ครับช่วงเวลานี้ครับ ครับดูครับวิธีการเรียกรถนะครับหยุดรถนะครับทางโค้งทางแยกครับ นะครับ นี่ครับ นะครับ ตรงนี้ก่อสร้างครับก่อสร้างก็ ระมัดระวังหน่อยนะครับท่านผู้ชมมาตรงโค้งนี้ก็ระวังหน่อยนะครับ นะครับ ถ้าเกิดเวลาเลี้ยวมาเนี่ยเราต้องรอมองรถด้วยครับว่าเจ้าที่เรียกอยู่บริเวณนี้นะครับประชาชนขี่ไปขี่มาก็ต้องระวังนะครับเห็นไหมครับ รถต้องชะลอตัวเรียกคันหนึ่งก็ต้องชะลอตัวนะครับ เพราะบางทีรถเลี้ยวมามันมองไม่เห็นนะครับ เขาก็มองเลนขวาไว้อยู่ครับว่าจะออกขวาจะออกซ้ายดีนะบริเวณนี้ นะครับ นี่ครับ เป็นจราจรบางเขนครับบางเขนผ่านมาเจอพอดีแวะมานำเสนอครับนำเสนอ เห็นไหมครับ นี่ครับการทำงานครับขยันขันแข็งครับ ระเบียบครับระเบียบครับทางโค้งทางแยกครับ นี่ครับต้องความนึงถึงความปลอดภัยของคนใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ นี่ ครับ ไปดูหลายๆมุมครับหลายๆมุมหลายๆที่นะครับหลายๆที่ที่คือบริเวณฝั่งโน้นเห็นไหมครับ ที่อยู่บริเวณฝั่งโน้นเห็นไหม ฝั่งโน้นก็มุ่งหน้ามาจาก รามอินทราครับรัชโยธินนะครับ นะ ตรงนี้จะเป็นใต้สะพานจะล่มครับเนี่ยบริเวณนี้ใกล้เริ่มล่มใต้สะพานเห็นป่ะเป็นใต้สะพานข้ามแยก เห็นไหม นะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็มุ่งหน้าสะพานใหม่นะครับมุ่งหน้าสะพานใหม่วงเวียน นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ บริเวณจุดยืนครับยืนนะครับ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกยืนดักครับยืนดัก ยืนดักรออยู่ครับเห็นไหม นะครับเจ้าที่จะยืนดักบริเวณนี้เห็นไหมบริเวณนี้จะมีกลวย คนทำงานรอยืนรออยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับ ต้องชะลอครับต้องชะลอครับเห็นไหมครับ เพราะเป็นทางโค้งครับอันตรายครับ นี่ครับ ครับเลี้ยวมาครับเลี้ยวมาเนี่ยครับ ดูครับการทำงานครับจราจรสน.บางเขนครับบางเขน สมัครเป็นสมาชิกด้วยครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยครับเราคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ กฎระเบียบสำคัญป่ะครับฝากถามครับประชาชนฝากถามว่ากฎระเบียบสำคัญไหมครับ ทางโค้งทางแยกนะครับเนี่ย เนี่ยครับ กฎระเบียบครับระเบียบครับระเบียบการตั้งจุดนะครับจุดตรวจขันวินัยจราจรเนี่ยครับกลางโค้งกลางแยกเนี่ยครับ ระเบียบเขาก็มีไว้อยู่ครับ คำสั่งเขาก็มีไว้อยู่ครับ แต่จราจรสน.บางเขนนี่ครับทำได้ครับ นะครับ ท่านทำได้ครับเห็นไหมครับ เป็นการ กดขันหมวกกันน็อกครับพวกหมวกกันน็อกก็ได้ส่วนมากจะโดนครับหมวกกันน็อกเยอะเห็นไหม ส่วนมากจะโดนพวกหมวกกันน็อกพวกป้ายทะเบียนหมวกกันน็อกอะไรเยอะ นะครับ ส่วนมากที่เห็นนะจะเป็นพวกไรเดอร์นะครับขับแก๊ปอะไรเงี้ยจะเยอะ นี่ครับ ภาษาชาวบ้านครับยืนดักครับภาษาชาวบ้านก็เรียกว่ายืนดักนะครับ ภาษาราชการก็กวดขันวินัยจราจรครับภาษาชาวบ้านทั่วไปก็เรียกว่ายืนดักจับนะครับ ไม่ใช่อำนวยความสะดวกครับโบกรถครับยืนดัก ผู้ทำความผิดนะ กวดขันหมวกกันน็อก นะครับ นี่ครับดูการทำงานครับ สวัสดีสมาชิกนะครับสวัสดีนะครับ นี่ครับ เราก็ดูการทำงานครับดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับเป็นจุดกวดขันวินัยจราจรครับ ฝั่งนี้เป็นการกลับรถนะครับฝั่งนี้จะเป็นการกลับรถนะครับ นี่ครับบริเวณนี้ ก็ผ่านไปผ่านมาประชาชนก็ระมัดระวังด้วยนะครับใช้รถใช้ถนนนะครับบริเวณนี้นะครับชะลอหน่อยครับชะลอตัวด้วยนะครับ มีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่บริเวณ ใต้ วงเวียนนะครับวงเวียนมุ่งหน้าหลักสี่นะบริเวณนี้ ก็ที่มาผ่านไปผ่านมาก็ระวังกันด้วยนะครับใช้รถใช้ถนนนะครับ เผื่อเราจะมองไม่เห็นเลยไหมครับนู่นน่ะ เมื่อกี้เขามองเมื่อกี้รถมองไม่เห็นเลยครับเลี้ยวมาแล้ว เพราะเป็นทางโค้งพอดีครับบริเวณทางโค้งพอดีนะท่านจะเรียกอยู่ขาวแดงเลย บริเวณนี้นะ เป็นขาวแดงครับรถเลี้ยวมามองไม่เห็นเลยครับเนี่ย ครับ บริเวณนี้เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหม นี่คือทางโค้งนะครับเลี้ยวมาเนี่ยนะครับ เลื่อนไม่นะครับอันตรายครับอันตรายครับนี่ครับ ดูการทำงานครับดูการทำงานไปครับการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับจราจร นะครับ นี่ครับนี่อีกจุดหนึ่งครับมาอีกจุดนะครับนี่ก็อีกจุดนึงครับนี่ตรงนี้ก็เลี้ยวโค้งมาก็เจอเลยครับเห็นไหมครับบริเวณนี้เห็นไหม นี่คือบริเวณอีกที่หนึ่งครับ ตรงนี้มุ่งหน้าครับรัชโยธินมุ่งหน้าหลักสี่ครับบริเวณนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ รถมาแรงๆต้องแย่งเข้าแย่งกันออกครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรียกจอดตรงนี้ก็อันตรายครับเห็นไหม บริเวณพื้นที่มันไม่มีให้จอดมันไม่มีพื้นที่ให้จอดนะครับบริเวณนี้ นะครับเนี่ยบริเวณนี้มันไม่ใช่พื้นที่ที่ให้จอดนะครับเนี่ยบริเวณนี้ มันเป็นพื้นที่กลับรถเนี่ยเห็นไหมบริเวณนี้ ดูครับ ทางรถเดียวครับรถใช้ไล่เลนเดียวนะบริเวณนี้เนี่ยโค้งเนี่ย บริเวณโค้งเนี่ยเห็นไหม นะครับ เป็นจราจรครับของสน.บางเขนครับระเบียบครับระเบียบคำสั่งครับนี่ครับบีบแตรลั่นแล้วครับ โอ้ครับยืนอยู่นี่ รถไปไม่ได้หนูบีบแตรแล้วครับผม ตรงนี้หมดเลยครับสี่มุมดักหมดเลยนะครับฝั่งมุ่งหน้าหลักสี่ มุ่งหน้าสะพานใหม่ครับมีฝั่งเดียวแล้วครับคือฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับฝั่งนู้นไม่มีครับฝั่งหน้าสน.ไม่มีนะครับมีแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ เวรนี้ฝั่งเดียวครับ กล้อง body camera 1 นาย 2 นายครับยืนบริเวณนี้ ผมให้ดู ครับ นะครับ กล้อง body camera ครับผมไม่เจอแล้วอันนี้อยู่บนหมวกบนหมวกมีคนนี้มีครับอยู่บนหมวก คนนี้ผมไม่เห็นนะขั้นหนึ่งเนี่ยขั้นนี้ผมไม่เห็นนะแต่ขั้นนี้อยู่บนหมวก แต่ขั้นนี้ผมไม่เห็นนะ ขั้นนี้ ผมไม่เห็นกล้อง body นะครับ นะครับ นี่ครับการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับจราจรสน.บางเขนครับวงเวียนครับ ช่วงเวลา นักเรียนกำลังเลิกครับนักเรียนกำลังเลิกนักเรียนกำลังเลิกทำงาน เลิกเรียนพอดีครับบริเวณนี้ นะครับ เป็น การทำงานครับขยันขันแข็งครับบริเวณ ทางโค้งทางแยกครับนี่ ร่มเย็นครับตรงนี้ร่มครับยืนได้ทั้งวันครับ ยืนกี่เวลาก็ได้ครับตรงนี้ร่มครับเรียกได้เลยครับว่าจะยืนมุมไหนครับฝั่งนี้ก็ร่ม ฝั่งนี้ก็ร่มครับ ฝั่งนู้นก็ร่ม ร่มทุกมุมครับตอนนี้ นี่ครับ เห็นไหม เรียกขี่ก็รถติดครับ ครับ นี่มันคือทางแยกครับทางโค้งเนี่ยเห็นไหมครับบริเวณนี้เห็นไหม เห็นไหมครับรถใช้นะครับนี่สัญจร นี่ครับ กวดขันวินัยจราจรครับนี่ครับ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยประชาชนด้วยนะครับและใช้รถใช้ถนนนะครับ เจ้าหน้าที่จราจรครับต้องอำนวยความสะดวกจราจรครับไม่ใช่ทำให้รถติดนะครับ นี่ เจ้าหน้าที่จราจรมีหน้าที่อะไรครับอำนวยความสะดวกจราจรนะครับ เห็นไหมครับ นักเรียนเยอะครับนักศึกษาเยอะเส้นนี้ส่วนมาก วัยรุ่นทั้งนั้นแหละครับวัยรุ่นไรเดอร์ครับพวกไรเดอร์วัยรุ่นเยอะ ครับ นี่ครับบริเวณ สวัสดีสมาชิกนะครับสวัสดีพี่ๆท่านนะครับ ส่วนมากจะเป็นใบสั่งเขียนมือครับตรงนี้จะเป็นใบสั่งเขียนมือหมดเลยครับ เป็นใบสั่งออกมือหมดเลยครับ ใบสั่งออกมือแล้วก็มีใบแนบติดอยู่ด้วยครับใบแนบติดต้องแจ้งด้วยนะครับทุกครั้งนะครับเวลาออกใบสั่ง ครับ นี่ครับการทำงานครับของเจ้าหน้าที่ครับจราจรสน.บางเขนครับบางเขนเห็นไหมครับ นะครับ นี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่จราจรสน.บางเขนครับเป็นไงครับ นำเสนอครับนำเสนอครับการปฏิบัติหน้าที่ครับ จุดกลับรถครับทางโค้งทางแยกครับบริเวณ วงเวียนบางเขน นี่ครับณเวลา 14:30 น.ครับ เต็มที่ก็ประมาณชั่วโมงครับกวดขันวินัยจราจรประมาณชั่วโมงหนึ่ง เนี่ยครับ นี่ครับผมบอกอันตรายนะครับนี่เรียกรถอยู่ตรงนี้ครับรถเลี้ยวมาครับเลี้ยวซ้ายมาเห็นไหมบริเวณเนี้ยมันไม่มี area ครับมันไม่มี area เข้าใจป่ะ เวลารถมันรถเบียดออกเห็นไหมครับเนี่ยเบียดออก2เลนเห็นไหมครับท่านผู้ชม ต้องเบียดออกไป2เลนครับ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันไม่มี area บริเวณนี้เห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ยทั้ง10ล้อทั้ง6ล้อเลี้ยวกันเนี่ยครับเห็นไหมบริเวณนี้เห็นไหมครับ คุณต้องมี area ให้รถเข้าไปด้วยครับไม่ใช่อยู่ดีๆจะเรียกทางโค้งแล้วรถเลี้ยวมาครับอันตรายครับ ทางกลับรถด้วยครับบริเวณนี้เห็นไหมมันเป็นบริเวณทางกลับรถด้วย แล้วท่านไปเรียกอย่างเงี้ยครับเนี่ยบริเวณนี้มันอันตรายมาก คุณต้องเรียกเข้าไปข้างในนู่นครับ area ข้างใน นี่ครับตอนนี้ได้ว14ครับว14แล้วครับตอนนี้ว14หมดแล้ว บริเวณนี้ ชั่วโมงเดียวครับเต็มที่ว14ครับโอ้กล้องอยู่นู่นครับกล้องวงจรปิดอยู่ฝั่งนู้นครับ เห็นไหมโอเคครับตรงนู้นมีกล้องวงจรปิด ครับผมยังไม่เห็นนะว่าส่งไปทางไหนนะเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี้ตรงนู้นมีกล้องวงจรปิด2ตัว บริเวณนู้น นี่ครับว14นะครับว14ครับชั่วโมงนี้3 โมงเย็นแล้วก็ ออก อำนวยความสะดวกแล้วครับ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ จราจรสน.บางเขนได้ว14แล้วครับหมดเวลาครับหมดเวลาครับ ตอนนี้หมดเวลาแล้วครับเวลา ช่วงเวลาจะเร่งด่วนครับต้องไปอำนวยความสะดวกจราจรครับเห็นไหมครับบริเวณนี้ ส่วนมากครับหมวกกันน็อกครับหมวกกันน็อกเยอะครับกวดขันวินัยจราจรต้องหมวกกันน็อกครับ ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องนะครับอย่าลืมครับหมวกกันน็อกนะครับ ป้ายมังกรมนะครับอย่าลืม สวมใส่ให้เรียบร้อยนะครับมา2คนก็ต้องใส่2ใบนะครับ มา1คนใส่1ใบครับ เชื่อผมนะครับใส่มาดีกว่าครับ ใบไม่กี่บาทครับซื้อมาไม่กี่บาทแล้วครับใส่ดีกว่าครับ1ความปลอดภัยด้วย2ป้องกันเงินในกระเป๋าด้วยครับ เนี่ยครับว14นะครับตอนนี้ว14นี่เป็นตรงนู้นจะเป็นจุด จราจรนะครับเป็นห้องจราจรอยู่ฝั่งโน้น พอเข็นออกมาก็เข็นมากั้งได้เลยบริเวณนี้เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นกั้งที่กั้งของจราจรพอ กั้งปุ๊บเข็นออกมาได้เลยลากเข้าไปนะครับบริเวณนี้มันอยู่ใกล้ครับใกล้ป้อมจราจร ป้อมจราจรจะอยู่ฝั่งนี้จะใกล้กว่า นี่ครับ ขออนุญาตนั้นขออนุญาตจบไลฟ์เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับสมาชิกท่านสวัสดีครับตอนนี้วันสี่นะครับโอกาสหน้าจะได้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ประกาศครับ